ออกแล้ว ออกทั้งตัวแล้ว ออกแล้ว
พี่ปันเห็นบอพี่ปันมาเบิ่ง้กับคุณแม่แล้ว
ออกแล ว วัวออกลูกแล้ว
มาแล้ว
นั่น
มาแล้วอุ้ยมันกระพริบตาแล้ว
ตัวอย่างใหญ่เลย
ถ้าง่วงมันดื้อ
อยู่หัวมัน
มันสิออกง่ายอันนี้ง่วงเขาเรียบร้อย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่หัวมัน
เอาเข้าไปเลยครับสัตวแพทย์ทั้งคุณ
เครื่องมา
นี่นี่เขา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 นี่
บ่ซอยสิ
มันออกแล้ว มันออกแล้ว
สัตวแพทย์กำลังทำความสะอาดร่างกายอยู่
มันมาท่านอย่างนี้ยืนค่ะมันยืนมันก็ฟึด
มีผ้าอ้อมบ่
หาเขาออก
พระองค์สิโต
เสียดัง
โตเจ้า
มันหายใจเนาะ
มันหายใจบ่
หายใจ หายใจ
มันลุกออก
มันกระพริบตาอยู่เมื่อกี้มันกระพริบตา
ตัวใหญ่ตัว เจ้ออกแล้ว ออกแล้ว
ออกแล้ว
มันลุกออกแล้ว
นั่นเห็นบอยมามาแล้วมาแล้ว
ลุกแล้ว
นี่ซิดดังมันจะหน่อยหนึงนี่
มาแล้ว
มันติดอะไรมัน
เอาเฟื่องก็ได้บ่มีเฟื่องดิทาเละติด
เออ
ไหลหอม
เก่ง
เซ็ตเมือกออกให้มันให้มันหายใจสะดวก
เออเลยเลยเลยออกเลยให้บอพี่ปันที่เบิ่ง
ยังว่าท่านขามันท่านออก
มันลุกออกนั่นแหละ
เดียวมันสิลุกยางเลยเด้อ
มันบรรลุ
อุ้ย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 
แฟนๆลุ้นกันใหญ่เลย
เด้งลูก
เออ
ออกกัน
เออ
ออกกันเรื่อง
เออ
เบิ่งเด้อ
ไหนต้นว่ามัน
เจ๊งทั้งใดนั่นเออ
ไปเอา